สวัสดีครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้มาอยู่กับช่อง Oscar Channel นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่เนาะ เป็น Oscar PK เนาะ จะได้ยินเสียงฝนหน่อยเนี่ย เพราะว่าแล้วก็ฟ้าร้องนะครับ เพราะว่าบ้านผมเนี่ย ฝนตกไม่เหลือเลยครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่น map Toilet Tower Defense กัน แต่ว่า เราจะมาแจกตัวกันก่อนนะครับ ซึ่งตัวที่ผมที่แจกเนี่ยก็นะครับ มันมีน้อง FC หลายคนนะที่ผมต้องแจกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะแจกให้กันนะสำหรับมันจะมีน้องบางคนนะที่ มันจะมีนะ ก็เดี๋ยวผมจะต้องมาสุ่มไปสุ่มที่ครับหลังจากนั้นผมก็ได้ชื่อประมาณนี้ครับ ใช่ครับ ผู้โชคดีถึง3คน โอเคมาดูกันดีกว่านะครับว่าเขาจะได้ตัวอะไรนะครับสำหรับผู้โชคดีคนแรกนะครับ ก็จะได้เป็นตัวของ Speaker Lab TV Man ไปแล้วกันนะครับต่อมานี่คือผู้โชคดีคนแรกเนาะก็ได้เป็น Speaker Lab TV ไป ส่วนผู้โชคดีคนที่สองนะครับ ก็จะได้เป็น Minigun Camerawoman ละกันนะครับอ่ะต่อมาคือเป็น คนสุดท้ายนะครับ คนที่สองเนาะก็จะได้เป็น แพ็ก Speakerman แล้วกัน อาจจะไม่ได้โหดแต่ว่า คุณก็ได้ตัวละครฟรีนะครับ ก็ยังดีเนาะ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคมาแจกตัวกันก่อนนะครับ คนแรกจะได้เป็น Speaker Lab TV นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็นะครับ อ่ะแสดงว่ารอบนี้ผมพิมพ์ถูกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแจกกันเลยครับ100เดี๋ยวก็คือแจกเลยนะครับ น้องก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Speaker Lab TV Man นะครับ โอเค แล้วมาคนต่อไปกันดีกว่านะครับ คนต่อมานะครับก็จะได้เป็นเดี๋ยวนะ คนต่อมานะครับจะได้เป็นอย่างที่บอกเลยครับมีเลยนะครับ ไม่รู้จะถูกไหมนะครับ แต่ก็ขอให้ถูกนะครับ โอเคแสดงว่าคนนี้ถูกนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำการส่งตัวละครให้น้องเขากันเลยครับสำหรับMinigun Camerawoman เนาะโอเคเราได้ส่ง Minigun ไปเรียบร้อยผมมีตัวเดียวนะ ต่อมาเนี่ยคือ Jetpack Speak โอเคแสดงว่าเราคนนี้ก็ส่งได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะส่งให้น้องเขาเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเหลือประมาณนี้เนาะโอเคน้องคนไหนอยากให้ส่งตัวละครอีกก็พิมพ์คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ต้องคลิปหน้าต้องคลิปนี้นะครับ จะต้องมีคนดูถึง500วิวนะครับถึงผมจะแจก